ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โยโย่โกทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV อ่าฮะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปเลยกันเลยนะ เดี๋ยวถ้าเข้าไปหน้านั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมอัดกลับมาถ่ายอีกทีนะฮะ มาเราก็กลับมากันหน้านี้แล้วนะฮะ อะไรเนี่ยใครชวนมาเนี่ย เอาอะไรเนี่ยอเตอร์ สงสัยเมื่อกี้ก่อนที่จะอัด โอ้ย บอทมันทำอะไรเนี่ยโอ้ย แค่มา หน้าเซเว่น มา เดี๋ยว เราไปกันเลย เดี๋ยว โอ้ยนะ โอ้ no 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 อะไรคุณได้ทำความเห็นไหมเลิกจะดับ โอ้ชมเรตมมาผู้เล่นตอล่อมได้ AFK เวลานี่มัน โอเค งั้น ไปจัดอันดับต่อดีกว่า แค่มา หน้าเซเว่น ไปเลยกันเลย ก็บอกก่อนนะฮะผมไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นหรอก เอาอะไรดีนะ เอาบัตรเดี๋ยวเอ๊ะ เอาบัตรดีเปล่าวะ เอาบัตรนั่นแหละ ออกเลยผมไม่เก่งบัตรหรอก แค่มาหน้าเซเว่น รอคอยโอ้โหจะปับปับจะปับปับ ห้ามดูนะ ตรงนี้ห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดนะตรงนี้ห้ามนะห้ามนะ แล้วเมื่อไหร่จะนับเสร็จวันนี้โทษคือ ปวดขี้จังเลยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แค่มา หน้าเซเว่นรอคอยความเย็น เราขอย้ายฝั่งหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย แค่บัตรเน็ตกากาก อะไรอ่ะโอ้ฝั่งเขาโอ้เย่ โอ้เย่ ผมไม่ชอบเลยนะไอเนี้ยเนี่ย แล้วก็ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยไม่ชอบเลยสามตัวเนี้ย
แต่ของพี่กัดก็เหมือนโลทองเหมือนกันเลย
งั้นเดี๋ยวเราจะไป ปี้สาวโชว์กันเลยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราจะไปเล่นบัตโชว์กันเลยนะฮะ บอกเราก่อนนะผมเล่นบัตไม่โหดเลย จริงๆงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย แค่มาหน้าเซเว่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตั้งค่าก่อน ควบคุมโจมตีต่อเมืองเลือกเป้าหมาย อันไหนอ่ะ แบบนึงนะ อันไหนอ่ะ นี่ไง ใช่ปะ นี่ไงจุดขายแผนที่โอเค งั้นเราไปกันเลย เขาน่าจะด่าอยู่นะเนี่ย อะไรอ่ะ เดินไม่ได้เย็ดเช็ดละ แป๊บนึงนะ โอ้ยอะไรเนี่ย แล้วแรดก็ชอบแย่งฟาร์มอย่างนั้นนะ ตอนแรกแรดมันไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งของผม แบบไม่อยากจะโชว์อะ แรดมันก็หยอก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  แค่มา หน้าเซเว่น บอกก่อนนะที่นี่บอกผมไม่โหดนะฮะ ใครบอกว่าผมโหดนะคิดผิดเลย ผมไม่โหดสักติดเดียวอีอี ตึงตืดดื ตืดดืตืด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  โอเมมานะ อาตมานา โนโน เอ้ามาตายใช่ปะเนี่ย ไม่ได้มาตายไม่ได้มาตาย โอเคเราฟาร์มต่อก็ได้วะ เฮ้ย ไปยุ่งกับเขาโดนตีเลย แค่มาหน้าเซเว่นกี่นาทีแล้วอะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ7
An ally has been defeated.
นาทีกว่าแล้วเหรอ
An enemy has been defeated.
เค
An ally has been defeated.
ผมว่าผมต้องไปเคลียร์สักตัวตรงกลางนั่นแหละ มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมจะบอกก็คือ มีเด็กกระโปรงมานั่งข้างๆผมนะครับ โอ้เช็ดละ เช็ดละไม่ไหวละไม่ละไม่
An enemy has been defeated.
ไม่ก๊อต ไม่ก๊อต
An enemy has been defeated.
ไม่ก๊อต ทั้งแว่น
An ally has been defeated.
แมวมา แมวมา
แล้วหัวฟูเหรอ
แมีมาตุ๋ยเติดตุ๋ยเติด ตุ๋ยเติดที่ไม่ได้หรอกบอกเลยไอ้น้องชาย พี่เต่าแข็งน้องตุ๋ยเติดพี่ไม่ได้หรอกบอกเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เนี่ยแย่งฟาร์มหมดเลยอะ เฮ้ย
An ally has been defeated.
เชียร์แล้วไม่มีใครช่วยเลยเชียร์ละเชียร์ละ โอ้ดีนะยังหลุดมาได้ ถ้าหลุดไม่ได้นี่ตายเนี่ย
Enemy double kill.
บอกเลยตายเนี่ย
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
แวนจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร อ้าว
Defeated.
สับมาช่วยโมทอสโมทอสทำอย่างนี้กับเราใช่ไหม ฮะ
Enemy has been
โมทอสทำอย่างนี้กับเราเหรอ
ฮะ
จบดิ แม่บอกเออ7 นาทีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อทีหลังหน่อย
Your tower has been destroyed.
อร่อย
Defeated.
ถ้าไม่ดีแล้วสิเรา รู้สึกว่าท่าจะไม่ดีแล้วสิเรา ถ้าไม่ดีแล้วเรา ถ้าไม่ดีแล้วเรา เหมือนมีคนแอบฟาร์มป่าเรา โดยเราไม่รู้ตัวสักนิดเลย แง่เนี่ยค่ะแง้วอ่ะ
Double kill. An enemy has been defeated.
ไม่ชอบเป็นโตโรโตโรโตโรโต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 บีโตบีโตไปใช่ละไปใช่ละ
Your tower has been destroyed.
เราไม่บุกกับเขามั่งล่ะโถ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แม่ โอ้โห บินผ่านหน้ากูไปเลย เห็นกูไหม
เห็นซูเปอร์แมน
<laughs> ไอ้ซุปเปอร์แมนหัวครวย
ไม่ตีแล้วด้วย
อยู่ดีๆก็หายไรไม่ต้อง หืม ซุปไก่สกัด
Enemy has been defeated.
ผมมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อือหือ ว่าตกใจหมดเลยบีบแต่
Onslaught. Your team
เฮ้ยอย่ามาแย่งกันฟาร์มดิเฮ้ย แย่งเจ๊ฟาร์มเยว ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราจะชนะ 0.3% หรือ 0.5 ก็ได้ ใครจะไปรู้ เฮ้ยไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
You have been
โอ้โหเกินไป ไม่มีใครช่วยเลยเกินไป
defeated.
อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่มีใครช่วยเลยเกินไป แมวน้อยหน้าเซเว่น รอคอยความเย็น รอคอยความเย็น นี่ไอ้พวกจะมาฆ่ามึงมัน เฮ้ย ถ้าล้มซานิดได้ก่อนก็สามารถชนะได้แบบพริ้วๆเลยแหละบอกเลย บอกคำเดียวเลยพริ้วมากอะถ้าฆ่าซานิดได้ เกมทุกเกมอะ จะจบอัตโนมัติอะ เฮ้ยจะฆ่าซานิดให้ได้เลยบอกแล้ว ไม่พูดซ้ำไม่ขาดคำ จะฆ่าซา นิด
Tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Shut down.
เฮ้ย มันก็เกินไป บอกให้รวมตัวเตรียมบวกแม่งก็ไม่บวกสักคน ฝั่งก็นี่ก็เกินไป มันเกินไปจริงมันเกินไป แบบแทงตูดเลย แทงตูดมาน่ะ ถ้ากูทุบลงไปจะเป็นไง แค่มา หน้าเซเว่น เอาแรดแรดแรด แรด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  วันเบิร์น โอ้เช็ดดุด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 ฆ่าดิฆ่ามัน ฆ่ามัน ซานิตายแล้ว
Enemy onslaught.
ไม่มีใครไอ้นี่ต่อเลย
Double kill.
ซานิโหงแล้ว หงกันน่ะไม่มีใครเข้ามา กัน
Shut down.
โจมตีฐานโตเร็วๆดิเอ้ย
Destroyed.
โจมตี โจมตี แค่มา หน้าเซเว่น
Ultimate.
ถ้าเดี๋ยวชนะเรามาบอก
Your team has destroyed.
ต่อเลยมะ เฮ้ยนะ ยังไม่เอ้ย แหลกอะไรเนี่ย เช็ด โอ้ย โอ้ยเนาะแหลกอะไรนักหนาวะอาวี อัปเดตใหม่และแย่ลงกว่าเดิมอีกบอก ลูกพ่อ
ขี้ติดตูด
พ่อ ฮะ
ขี้ติดตูด
ไอ้สติ๊กเปรต
โอ้ย
ไอ้เด็กเปรต
ไอ้แมวขี้ตูดเอาไป
มามึงมานี่กูจะขยำแมวมึง
แมวขี้ตูด
แมวมันเงอ
โอ้ยโดน
มึงเอาไปจะเล่นเออ เอาอะไรเนี่ย โอ้ แม่ เอาครับผมไม่เหมาะกับบัตเตอร์ไฟนะ จงจำไว้ให้ดี ตูรูไม่เหมาะกับบัตเตอร์ไฟ
ตอนนั้นพี่แกบอกว่า
จงจำไว้กันให้ดีตูไม่เหมาะกับบัตเตอร์ควายเอ้ยบัตเตอร์ไฟ ประมาณนั้นไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับบัตเตอร์ไฟ
พี่ไม่น้ำที่นุ่มๆแล้วชอบน้ำที่นุ่ม
เอาแมวมาดิจะขยำแมวมึง ที่รักจ๋า
ตบหน้า
เฮ้ยยกกูดิ
โอ้ยแบบ เอ้ยแมวร้องไห้แล้ว
อัตโมสเมคะเรงตรงตรงเรตรงเรงตรงตรง
มานี่
ไม่ AFK
อีสมาดิงตรงอันนาดิงตรงอันนาตุงตุง
จะขยำแมวมึง ให้ตายไปเลย ตาย ตาย
ตุงตุงตุง ตุงตุงตุง
ตาย
ตุงตุง
ตาย
ตุงตุง
ตาย
ตุง
แล้วแมวตายห่ะ ตาย
ตุงตุง
ตาย ตาย
แม่พี่แกจะกระดูก
เฮ้ยมึงต้องเหลือแต่กระดูกอะ
ดูเราจับตรงนี้ดีจับตรงนี้
เฮ้ย
แค่มา หน้าเซเว่น โอ้ยไม่ได้จะนั่นอ๋อลงมาสอบเลย
เอาละครับก็ต้องพอหอมปากหอมคอกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ก่อนที่เราจะไปกรุณา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ ไอแมวบ้าตุ้ม เย้ ไอแมวบ้า